สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายแล้วจ้ะสุดท้ายและท้ายสุดของเดือนมีนานี้นะจ๊ะมากันที่กรกฎจ้ะกรกฎ 21 มิถุนาถึง 22 กรกฎาคมเป็นการดูดวงทั่วๆไป เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ค่ะ เป็นการดูดวงแบบตะวันตกและเป็นการดูดวง general reading ดวงนี้ไม่ใช่ของคุณ อย่าเอาดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นโดยเป็น guideline โดยเป็นบันเทิง โดยเป็นขำๆดูเพราะไม่มีอะไรจะดูจะโอเคไหม นะคะ โอเค มาจากกรกฎจ๋า สวัสดี FC สวัสดีตา <laughs> สวัสดีชาวส่องส่องกันตาเหล่แล้วใช่ไหม <laughs> ไปส่องเขาทำไม ไปส่องเขาทำไม ยิ่งส่องยิ่งเจ็บรู้ไหมอย่าไปส่องเขาอย่าไปส่องเขาอยู่ในที่ของเราอยู่ในที่ของเรามากก็จ้ะ มาดูกันซิว่าความรักความสัมพันธ์ 16 ถึง 31 นี้ คุณจะเป็นเช่นไรเงื้อดาบอีกแล้ว มีอะไรไปไปกลับกลับระวังหมุนเงินไม่ทันด้วยนะจ๊ะ ช่วงนี้คิดถึงคนรักเก่าเหรอจ๊ะ เครียดกับเรื่องอะไร ยังมี passion กับเขาอยู่เหรอจ๊ะ ต้องอดทนมากในความสัมพันธ์นี้ทีเดียว โอเค คนที่คุณรักอะเขารู้สึกยังไง เขามีอีโก้เนาะเขาเย่อหยิ่งจองหอง <laughs> เขาอยู่ได้ด้วยตัวเขาเอง เขาบอกว่ามันไม่ปลอดภัยในความสัมพันธ์นี้ แต่เขาก็ยังอยากพูดคุยอยู่นะ ไม่ใช่ว่าไม่อยาก เขายังอยากมีคุณไว้ในความสัมพันธ์ หรือเขาไม่แสดงความรู้สึกที่ดี เออความรู้สึกในใจของเขาไว้ เขาไม่แสดงออกถึงความรู้สึกของเขา มีสามถ้วยอีกแล้ว รักนี้ รักนี้ third party เหรอจ๊ะ เสียใจอะไรจ๊ะ เลือกไม่ได้ในอะไรจ๊ะ โอเค พลังงานของคุณเป็นลักษณะของพลังงานเด่นๆออกมาแค่ในใจรู้สึกว่าในใจลึกๆ ยังรู้สึกว่า Page of Swords คุณไปตามสืบตามส่องใครเขาอยู่จ๊ะ ไปตามสืบตามส่องตามดูใครเขาอยู่หรือบล็อกปิดกั้นอารมณ์การสื่อสารหรืออยากพูดคุยเคลียร์เจรจากับใคร คุณเป็นคนเด้อมากนะจ๊ะกรกฎค่อนข้างจะเด้อค่อนข้างเจ้าเล่ห์นิดหน่อยนะจ๊ะ เก็บกดละจ๊ะ <laughs> บางทีนะเป็นคนเก็บกดไม่ค่อยแสดงอารมณ์และความรู้สึกของคุณออกมานะคะ เป็นบุคคลที่ค่อนข้างจะพูดจาตรงๆนะคะ เป็นคนใจค่อนข้างใจแข็ง เย็นชาอะไรแบบนี้ ลักษณะของปิดกั้นอารมณ์ความรู้สึกหรือบล็อกใครเขาไม่รู้นะจ๊ะ โอเคไหม โอเค ไพ่5ใบของคุณค่ะ คุณมีการไปไปกลับกลับกับอะไรจ๊ะ ระวังการขัดสนเงินทอง ระวังหมุนเงินไม่ทัน หรือการไปไปกลับกลับกับคน หรือการที่ตัดสินใจไม่ได้ว่าคุณจะตัดสินใจยังไง choice สอง choice หรือมีคนในความสัมพันธ์หลายคนจนคิดไม่ออกว่าจะเลือกใครดี คุณเครียดอยู่ คุณเครียดวิตกจริตติดตกอ่ะพักนี้จิตตกคิดถึงคนรักเก่าค่ะ ยังนอนคิดถึงเขาอยู่ ยังใจมีใจกับเขาอยู่ ยังมี passion กับเขาอยู่ คุณต้องอดทนอดกลั้มอดกล้ำกลืนฝืนทนในความรู้สึกของตัวเองเป็นอย่างมาก เจ็บก็ต้องทน เจ็บก็ต้องอยู่ในที่ของตัวเอง เจ็บแต่ก็ทำอะไรไม่ได้เลย อยากเริ่มต้นใหม่แล้วจ้ะอยากไปข้างหน้า อยากเริ่มต้นใหม่ อยากไปเที่ยวว่าอยากไปเที่ยวมีการเดินทางไกลไปเที่ยวถึงต่างประเทศ แต่อย่าไปต่างประเทศช่วงนี้โควิดเยอะนะจ๊ะอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปเดินทางท่องเที่ยวในประเทศเป็นไปได้นะจ๊ะหรืออาจจะมีการเดินทางนี่นะมีการเดินทางจริง ๆ ด้วย คุณเดินจากอะไรมาจ๊ะ การเดินจากบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณต้องเจ็บปวดปวดร้าวทำให้คุณต้องเครียดจากมาทั้งน้ำตาทีเดียวนะคะ แต่ถามว่าจบลงไหมความรักของคุณมันยังไม่จบอ่ะมันเจ็บอยู่ในนี้น่ะ อยากหลุดพ้นจากความรู้สึกตัวเอง ความรู้สึกที่เจ็บ ความรู้สึกที่อึดอัด ความรู้สึกที่มันไม่มีความสุขเลยในชีวิต อยากจะหลุดพ้นคุณอาจจะได้หลุดค่ะ คุณอยากรู้อะไรคุณจะได้รู้ คุณอยากจะ อยากรู้อะไรจะได้รู้ อยากเห็นอะไรจะได้เห็น แล้วอาจจะอยากหลุดพ้น คุณอาจจะหลุดพ้นในบางสิ่งบางอย่างออกมาก็ได้ ความเจ็บความทุกข์อาจจะอยู่ก็โล่งใจไปเลยก็เป็นได้เช่นกัน เขาคนนั้นของคุณคิดยังไงเขาก็มีคนคุยหลาย ๆ คนนะ มีคนคุยเยอะแยะทีเดียว คนคนนี้เป็นคนชอบขี้กักขี้เก๊กขี้หึงขี้หวง เป็นความรู้สึกเป็นคนที่แบบ อะไรอ่ะ มีดีจะอวดอ่ะ อวดดีอ่ะ เป็นคนที่แบบ ฉันไม่มีเธอก็ได้ ฉันอยู่ของฉันได้ ฉันมีคนเยอะแยะ อยากได้ฉันก็จีบ ฉันอยากได้ฉันก็ตามฉันเลยประมาณเนี้ยประมาณเนี้ย <laughs> Wheel of Fortune มาบอกว่าจักรวาลนี้ยังเหวี่ยงเขากับคุณยังมาเจอกันไหมเหวี่ยงความรักที่เขากลัวคุณน่ะ เขาบอกว่าความสัมพันธ์ของคุณมีความรู้สึกว่าเขาไม่ปลอดภัย เขาไม่ปลอดภัยในความสัมพันธ์นี้ มีความรู้สึกว่าเขากลัวคุณแทงข้างหลังเขาอะแต่เขายังอยากพูดคุยกับคุณนะ เขาไม่บอกความในใจของเขาหรอกว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณนะเขาเป็นคนเด้อมากๆ หรือคุณก็เป็นคนเด้อต่างคนต่างเด้อเช่นกัน เขาไปหาความมั่นคงในชีวิตและทรัพย์สินเขาแล้ว เขาเน่งเขาเฉย เขาไม่ไหวติงอะไรกับคุณ คุณเน่งเขาก็เน่งง้อฉันสิ อยากคุยกับฉันก็มาคุยกับฉันสิ ฉันจะไม่ง้อเธอเด็ดขาดอะไรประมาณนี้นะคุณอาจจะคุยกับราศีกันย์จะราศีเมถุนราศีกันย์ ราศีธาตุลมพฤษภกันย์มังกรไฟเมษสิงห์ธนูหรือคุยกับใครก็ได้ อยากคุยกับใครก็คุยไป เขาบอกว่าเขาเน่งแต่ในใจลึกๆเขาก็ยังมีคุณอยู่นะ มีไหมมีใจอยู่นะเขายังมีใจมีไฟ แต่เขามันมีความรู้สึกว่าเขาเหมือนคุณเขาคิดว่าคุณน่ะทำอะไรลับหลังเขาคุณน่ะคุยกับคนหลายคนคุณน่ะไม่ซื่อกับเขาเขาเลยมองรู้สึกว่าแบบเหมือนไม่ปลอดภัยเลยอะชีวิตเขาตอนนี้มันกลัวไปหมดเลย เกิดความกลัว เกิดความวิตกกังวล เกิดความไม่ไว้วางใจประมาณนั้นประมาณนั้นประมาณนั้น แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตล่ะคะ มันมี third party เหรอหรือคุณมีคนเลือกเยอะจ๊ะ เป็นรักที่ต้องเลือกหรือเปล่า คุณเลือกไม่ได้จริง ๆ มีคนเข้ามาในความสัมพันธ์หรือเป็นเขาก็ได้10ดาบมันเป็นความเจ็บใครเจ็บเนี่ย ความเจ็บอ้าว10ดาบมากระ The Sun ไพ่ย้อนแย้งใช่ไหม10ดาบคือความเจ็บปวดคือการจบ The Sun คือความสุข ถ้าแปลตรงๆก็คือจบกับไอ้คนนี้แล้วมีความสุขมีความสุข ว่านั้น บ้าเหรอแปลแบบนี้ได้เหรออาจารย์ <laughs> มันแปลกๆกับไพ่อ่ะเดี๋ยวนะอาจารย์ดูก่อนนะโอเคโอเคโอเคอาจารย์รู้ละ ขอดื่มน้ำที ในความรู้สึกของคุณคุณบอกว่าถ้าคุณได้รับความชัดเจนในความสัมพันธ์แบบคุณอยากเคลียร์กับเขาคุณอยากเคลียร์ปัญหาที่มันคาใจอยากเคลียร์ความรักที่มันดูอึมครึมเหมือนว่าเหมือนเขานิ่งอ่ะเขาไม่พูดไม่คุยไม่เคลียร์แล้วนิ่งใส่คุณคุณรู้สึกว่าถ้าคุณได้เคลียร์กับเขาเนี่ยคุณจะมีความสุขกว่านี้คือจะเอายังไงล่ะจะอยู่ต่อไหมหรือเราจะเลิกกันอย่านิ่งอย่างนี้สิอย่าทำอย่างนี้สิถ้าได้เคลียร์ชีวิตคุณจะได้หลุดออกไปจากสิ่งที่มันเศร้าหมองและจะทำให้ชีวิตคุณมีความสุขขึ้นมันเป็นแบบนั้นตีไปได้ยังไงวะอาจารย์ <laughs> โอเค เศร้าใจทุกข์ใจเลือกไม่ได้ไม่รู้จะทำยังไงคือจะอยู่ต่อหรือจะพอแค่นี้หรือจะทำยังไงแต่พยายามก็จะหาความยุติธรรมให้กับตัวคุณเองและตัวเขาเองเหมือนกันคือถ้ามันไปกันไม่ได้จริงๆก็บอกมาสิจะได้เดินหน้าคือฉันไม่ได้แคร์ไม่ได้มายเธอเลยก็บอกมาอย่ามากักอยู่อย่ามาทำเงียบใจอย่ามาอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยประมาณเนี้ย คุณบอกว่าคุณเป็นผู้ให้หรือเปล่าหรือเขาเป็นผู้ให้คุณการเป็นผู้ให้แล้วไม่ได้รับอะไรกลับมาเลยให้ใจให้ความรู้สึกให้การดูแลแต่มันไม่สนใจเราเลยมันไม่แคร์เรามันไม่ take care ไม่ดูแลไม่สนใจทำให้เราแต่เสียใจประมาณนั้นหรือเปล่าจ๊ะ กรกฎจ๋าอ่ะเขาคิดยังไงกับคุณเขานิ่งเฉยกับความสัมพันธ์แล้วค่ะเขาเบื่อหน่ายแต่เขาก็ยังถือคุณไว้ในมือแต่เขาก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะเลือกคุณเขาอยากจบแล้วค่ะเขาไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินแต่เขาจบไม่ได้อะเขาไม่อยากอยู่ในความรักที่ต้องเลือกความรักสามเศร้าเขามีความทุกข์เขามีความรู้สึกว่าจากคุณไปเขาก็คิดถึงเขาอยากมีคุณแต่อยู่แล้วมันก็เจ็บจะทำยังไงดีกับความสัมพันธ์นี้ดีความสัมพันธ์ที่ไปแบบเรื่อยๆไม่จริงใจไม่มีทิศไม่มีทางมันน่าเบื่อเขาอยากจะจากไปอะนะเขาอยากจะหาความสุขเรียกคืนความสุขให้ตัวเองคืนมาแต่เขาก็ตัดสินใจคุณก็ถือเขาไว้เขาก็ถือคุณไว้เช่นกัน ต่างคนต่างคิดถึงกันเวลาคุณจะไปเขาจะล้างเวลาเขาจะไปคุณก็จะล้างมันเป็นเวรเป็นกรรมเป็นเวรเป็นกรรมจริงๆนะคะเวรกรรมที่มันแบบมันเจอ คือไม่มีความสุขก็ต้องอยู่อ่ะไม่มีความสุขเลยแต่ก็ต้องทนอยู่อ่ะถามว่าทำไมต้องทนล่ะไม่มีความสุขก็เดินไปสิคุณตัดเขาไม่ขาดคุณบอกว่าคุณรักเขาอ่ะคุณยังมีใจคุณยังมีความอะไรอาวรณ์คุณยังมีความคิดถึงคุณยังมีความห่วงใยคุณยังมีความผูกพันนั่นแหละค่ะมันคือเวรกรรมที่ว่ามาทั้งหมดมันคือเวรกรรม คุณคิดยังไงกับเขาคุณบอกว่าสามดาบคุณเจ็บค่ะคุณเจ็บจริงๆคุณอยู่คนเดียวได้คุณก็เก็บมันได้นะดาบความเจ็บเนี่ยคุณสามารถคุณเป็นคนเจ้าชู้นะพักนี้มีเสน่ห์แรงแรงคุณอยากจะจบแล้วค่ะจบจากความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนแบบนี้คุณนิ่งคุณเฉยต่างคนต่างนิ่งเฉยหรือเปล่าเนี่ยต่างคนต่างนิ่งเฉยแล้วรอเธอทักฉันก่อนเสฉันทักเธอก่อนสิต่างคนต่างรอให้เหมือนอีโก้จัดเต็มมาทั้งคู่อ่ะ คือต่างคนต่างอยู่ในที่ของตัวเองแต่คิดถึงกันยังรักกันไหมพอมียังคิดถึงกันไหมพอมีประมาณนั้น คนที่เบรกกันไปคนที่เลิกกันไปคนที่นิ่งกันไปจะกลับมาไหมคะจะกลับมาไหม จะกลับมาไหม จะกลับมาไหม จะกลับมาไหมคะ ยังถือกันไว้ในมือแล้วกลับมารักตัวเองอยู่ใน comfort zone อยู่ใน safe zone ของตัวเองอยู่ที่ในที่ปลอดภัยมีคนบอกว่ารักกันชอบกันแต่ก็ไม่ได้กันหรอกเพราะว่าต่างคนต่างดื้อความรักของคุณเป็นความรักที่ต้องแย่งชิงหรือเปล่าคะมีความรักของคุณแบบว่าคนของคุณเขามีคนของเขา คุณพยายามไปแย่งชิงเขาหรือเขาพยายามจะแย่งชิงคุณความรักมันค่อนข้างมีอุปสรรคขวากหนามมีปัญหามีความไม่ลงรอย คุณอาจจะคุยกับราศีกรกฎแต่ก็ยังอยากคุยกันนะเนาะ <laughs> ใครบล็อกใครเนี่ยมีการส่องกันด้วยมีคนบล็อกปิดกันอาจจะบล็อกกันทางโซเชียลบล็อกไลน์บล็อกเฟซบล็อกทุกอย่างแต่ไปก็ไปส่องกันอยู่ถามว่าทำไมส่องได้ก็ปลดบล็อกสิคะปลดบล็อกแล้วก็ส่องเสร็จแล้วก็บล็อกต่อคือยังอะไรอาวรณ์จะกลับมาไหมเหรอ ถ้าไปทักเขาก็กลับนะถ้าคุณไปทักเขาหรือเขาไปทักคุณอ่ะเพราะว่าต่างคนต่างมีอีโก้นิ่งอยู่ในที่ของตัวเองอ่ะ แล้วเขาทำไงกับความสัมพันธ์นี้เขาของคุณจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้เขาบอกว่าเขาอยากได้ความสัมพันธ์ที่มั่นคงเขาอยากได้ Wheel of Fortune จักรวาลมาบอกว่าเขาจะกลับมาเขารอคุณอยู่โอ้ยถ้าคุณไปง้อเขานะวิ่งเข้าใส่เลยแหละเขาก็มีใจนั่นแหละแต่เขาจะไม่ทำอะไร <laughs> เขามีใจแต่เขานั่งเฉยๆเขาจะรอให้คุณไปง้อเขาถ้าคุณง้อเขาคุณคุยกับเขาเขาก็คุยกับคุณนะลดอีโก้ลงหน่อยแล้วก็ไปง้อเขาซะจักรวาลเขาพยายามที่จะตัดใจคนคนนี้เป็นคนค่อนข้างไม่หวานพูดจาตรงไปตรงมาโผงผางอยู่ได้ด้วยตัวคนเดียวคุณก็อยู่ได้ด้วยตัวคุณเองเหมือนกันเพราะว่า King of Swords มากับ Queen of Swords เมื่อกี้อาจารย์เห็น Queen of Swords อยู่เป็นไพ่ที่แบบว่าอีโก้จัดเต็มทั้งคู่เธอไม่ทักฉันนั่งมองกันไปมองกันมามองกันไปมองกันมาเธอทักฉันสิใจอยากทักกันแหละแต่ก็ยังมีอีโก้ มีความรู้สึกว่าไม่ทักหรอกไม่ทักเธออยากได้เธอก็ทักแต่อาจารย์ยังมองเห็นกันกลับมาเขาจะกลับมาจักรวาลยังบอกว่า เขาเครียดอยู่นะเขาวิตกกังวลทีเดียวนั่นไง Queen of Swords ก็มาเห็นไหมต่างคนต่างนั่งนิ่งๆดูท่าทีกันดูกันว่าเขาจะทำยังไงล่ะเราจะทำยังไงล่ะแล้วก็ไม่แอบดูไพ่เขาว่าเขาคิดยังไงกับเราประมาณนั้นแหละ กรกฎ คุณมีคนใหม่ไหมนั่นไงจะมีคนที่ทนไม่ไหวแล้วทักกลับมาจริงๆ คุณมีความสุขดีในที่ของคุณเอาละสามดาบมากับ The Sun อีกแล้ว คุณบอกว่าคุณคิดถึงเขานะ่ะคุณอยากกลับไปคืนดีกับเขานะถามว่าอยากไหมอยากแต่ แต่ว่าคุณเจ็บในความสัมพันธ์เนี้ย <coughs> คุณคิดถึงเขาคุณอยากกลับไป คุณเป็นคนใจร้อนอ่ะคุณบอกว่าคุณไม่ผิดแต่คุณก็ไม่ทักอ่ะฉันไม่ได้ผิดอะไรเลยถ้าเธออยากทักเธอก็ทักมานะคุณยังมีใจเล็กๆให้กับเขาถ้าเขาไม่ทักคุณคุณจะจบคุณจะจบคุณจะจบกับมันคุณตั้งใจแน่วแน่แล้วว่าคุณจะจบกับมันให้ได้ในความสัมพันธ์นี้คุณจะไปให้ได้คุณ จะพยายามที่จะหาความสุขให้กับตัวคุณเองให้ได้ เขาฝากบอกคุณ5ใบ เขาเป็นม่ายหรือเปล่าคะคนที่คุณคบอาจเป็นแม่ม่ายพ่อม่ายก็ได้นะเขาบอกว่ามันยากลำบากในความสัมพันธ์ที่มี3คนนะจ๊ะคุณต้องเลือกแล้วว่าจะทำยังไงมีคนมาชอบเขามีคนมารักเขาแต่เขาไม่ชอบไม่สนใจ นะจ๊ะมีการกลับไปไปกลับกลับหรือการตัดสินใจไม่ได้ว่าเขาจะทำยังไงดีจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้หรือจะหยุดมันไว้ตรงนี้เขาคิดอยู่คุณฝากบอกเขา5ใบคุณบอกว่าฉันจะนิ่งอยู่ในที่ของฉันถ้าอยากทักฉันก็มา ฉันให้โอกาสเธอเสมอถ้าเธอกลับมาฉันก็พร้อมจะคุยกับเธอถ้าเธอไม่อธิบาย ฉันก็จะไปเริ่มต้นใหม่กับชีวิตฉันฉันจะไปอยู่กับครอบครัวฉันพฤษภมีลูกแล้วเหรอเอ้ยไม่ใช่พฤษภกรกฎมีลูกแล้วเหรอมีครอบครัวแล้วมีลูก2คนปะแต่คุณก็ยังอยากรอโอกาสหรือให้โอกาสกับเขาคุณก็รู้ว่าความสัมพันธ์คุณที่คุณทำอะไรไม่ได้คุณอยากให้เขาเข้าใจคุณแหละคุณอยากให้เขาเข้าใจคุณและมาเริ่มต้นกันใหม่อย่าเรียกร้องอะไรมากเพราะว่าสิ่งที่เธอเรียกร้องฉันให้ไม่ได้เพราะฉันมีคนของฉันอยู่ป่ะไพ่สลับกันได้ ไพ่แนะนำค่ะ เหนื่อยเหนื่อย เหนื่อยเหนื่อย อ่ะว้าว ถ้าจะอยู่ในความสัมพันธ์ของคุณนะก็ต้องอยู่ในความสัมพันธ์ที่คุณ control ได้อยู่ในที่ของคุณที่คุณควรให้อยู่ใช่ปะประมาณนั้นใช่ปะคุณอยากหลุดพ้นจากความรู้สึกเจ็บปวดความรู้สึกรักสามเศร้าความรู้สึกกักความรู้สึกที่ไม่ดีอยากเริ่มต้นใหม่กับตัวคุณเองอยากหลุดพ้นจากตัวคุณเองอยากหลุดพ้นจากความเจ็บไพ่แนะนำว่า เริ่มต้นใหม่ค่ะ อะไรที่มันไม่ดีก็ทิ้งมันไป อะไรที่มันเจ็บปวดก็อย่าไปคิดเริ่มต้นใหม่กับชีวิตตัวเองซะคุณสามารถออกแบบหรือ control ความสุขของคุณได้ คุณจะทำให้ตัวเองมีความสุขหรือทำให้มีความสุขนั่นคือใจของคุณเพราะฉะนั้นถ้าคุณยังอยากไปอยู่ใน10ดาบความทุกข์คุณก็จะทุกข์อยู่นั่นแหละแต่ถ้าคุณเริ่มต้นใหม่กับชีวิตคุณและไปข้างหน้าคุณก็อาจจะมีความสุขได้เช่นกันนะจ๊ะกรกฎโอเคไหม คืออาจารย์มองในไพ่มันแบบ <coughs> รักไปช้ำไปคืออยากจะหลุดพ้นอยากจะไม่คือคนทุกคนนั่นแหละอยากมีความสุขคุณเองก็อยากมีความสุขเหมือนกันแต่ว่าคุณก็ ไม่หลุดออกมายังใจของคุณอย่าไปกักขังกับความทรงจำเก่าๆความรู้สึกเก่าๆความรู้สึกที่เดิมๆความรู้สึกของคุณที่มันไม่จริงๆมันไม่สามารถทำอะไรได้อะแต่คุณก็ยังไปโฟกัสในสิ่งที่คุณทำไม่ได้ไอ้สิ่งที่คุณทำได้คุณไม่ทำ ตัดใจตัดอกตัดใจตัดความรู้สึกทำสิคะถ้าคุณไม่ทำเปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยนอาจารย์บอกแล้วคุณจะอยู่แบบทุกข์ๆหรือคุณจะอยู่แบบสุขๆเลือกเอาชีวิตคนเรามีทั้งสุขและทุกข์ความทุกข์เดี๋ยวมันก็มาแล้วมันก็ผ่านไปความสุขก็เช่นกันเดี๋ยวมันก็มาแล้วมันก็ผ่านไปไม่มีชีวิตใครที่ perfect และสมบูรณ์แบบคนก็มีตังร้อยล้านพันล้านเขายังมีเรื่องทุกข์กับเรื่องของความรักแบบคุณเลยเพราะฉะนั้นนับภาษาอะไรกับเราคนเดินดินกินข้าวแกงจะไม่ทุกข์ถูกไหมแต่จะทำยังไงจะอยู่ในความทุกข์ให้มีความสุขได้อยู่ที่ตัวคุณเลือกโอเคไหมจ๊ะ ประมาณนั้น ไพ่รวมๆเป็นเงี้ยอย่าดื้อให้มากด้วยความรู้สึกการเอาชนะไม่ได้ช่วยอะไรการมีอีโก้ไม่ได้ช่วยอะไร แต่ถ้ามีอีโก้ในสิ่งที่ดีนะเอาอีโก้ไปใช้ในเรื่องของงาน passion ความต้องการในเรื่องของการงานคุณตั้งเป้าหมายในชีวิตว่าจะมีรถมีบ้านมีเงินมีทองแล้วมุ่งเน้นไปทำงานคุณจะรวย แต่ถ้าคุณมุ่งเน้นไปเรื่องของความรักการเอาชนะไม่ได้ช่วยอะไรช่วยให้สองฝ่ายมีแต่ความเจ็บปวดเพราะฉะนั้นถ้าคุณคิดว่าเขาไม่ดีกับคุณก็จบไปซะแล้วเริ่มต้นชีวิตใหม่ไพ่แห่งการเริ่มต้นมีถึง2ใบคุณจะเดินทางไปไหนด้วยล่ะการเริ่มต้นคุณเป็นคนเจ้าชู้หรือเปล่าคะกรกฎ คือบางจริงจริงคุณก็ไม่ได้อยาก เหมือนคุณเองอ่ะก็ไม่ได้อยากจะลงเอยกับใครหรอกคุณแค่เล่นๆสนุกสนุกแบบเกี้ยวก้าวเกี้ยวก้าวตามอารมณ์พอทำไปทำมาความสนุกของคุณกลายเป็นความทุกข์ถนัดไป ถามใจตัวเองดูว่าจริงหรือเปล่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วยอย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ @afe0329y แล้วเจอกันคลิปหน้ารอคลิปต่อไปจะมีอะไรสนุกสนุกมาให้เล่นสวัสดีค่ะ